ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ โรงงานด้ามจอบนะคะ ผลิต ด้ามจอบ ไม้เนื้อแข็งอย่างดีนะคะเราจะมีสอง เวอร์ชันให้นะคะ บางทีบางลูกค้าชอบแบบว่า ลงสีสวยงามทันสมัยนะคะ ทางโรงงานเราก็มีให้ค่ะ งานเราผลิตคุณภาพนะคะ เน้นผลิตคุณภาพ เช็คสินค้าทุกด้ามให้คุณลูกค้าไปขายได้ทุกด้ามนะคะ นี่ค่ะและหมวยก็จะทำการคุมการผลิตเองนะคะ ก่อนแพ็คหมวยก็จะ เช็คทุกด้ามเลยนะคะ เพื่อแบบ คุณภาพมันต้องแน่นนะคะการขายเวลาเรา เสนอขายไปยังไงสินค้ามันก็ต้องไปอย่างที่เราเสนอขายนะคะ เดี๋ยวหมวยจะมาให้ดูสีชัดๆนะคะ ค่ะ อย่างนี้ค่ะ นะคะ สีแน่น สีดีสีแน่นค่ะ สีดีสีแน่นสวยค่ะ อันนี้เป็นลูกค้าได้สั่งจับจองไว้นะคะหมวยก็มาคุมการผลิตให้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ชัดค่ะ ค่ะ อันนี้ผลิตโดยช่างไทยโบราณนะคะ ลุงยังไหวนะคะ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณลูกค้าที่แบบเอ้ยฉันอยากได้เนื้อไม้ธรรมชาติเราก็มีรองรับให้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยนะคะ ส่งทั่วไทยนะคะ โรงงานอยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ นะคะ อันนี้ก็ เตรียมแพ็คส่งนะคะ โอเคค่ะไงฝากไว้ด้วยนะคะ เบอร์โทรเบอร์เดิมค่ะ 0982817925 ค่ะหมวยนะคะ คุยสอบถามเรื่องราคากันก่อนได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ